สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า วันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่บ้านเนาะทุกคนต่อกับคลิปเมื่อวานนี้ เอ้ยต่อกับคลิปเมื่อเช้านี้เนาะทุกคนเนาะเราก็ได้ถ่ายเป็นคลิปสองอันนี้เป็นคลิปมาส่งอันแม่แล้วแล้วเราสิไปเยี่ยมยามหมู่ที่เกิดลูกเนาะทุกคนแล้วก็มาส่งแม่อยู่บ้านเนาะทุกคน โอ้ยเจ้ากระเบื้องน้ำข่อยนะเจ้าอย่าเผาแซ่บนะ
เอ้า
<laughs> นี่เอาเบิ่งต้นม่วงเฮาทุกคนมื้อนะเฮาถ่ายยังน้อยๆอยู่บุป้าต้นม่วงเฮาได้ว่าซั่นนี่ตอนยังน้อยแล้วลักกินเดี๋ยวนี้โอ้เพิ่นให้กินเลยเนาะนี่ <laughs> บัดมันเนาะบัดมันสุกนี่ สุดยอดเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะทุกคนเนาะไปโอ้ไปเบิ่งสิเพิ่นฉันจะเมื่อป่าแล้วนะเด้เด้โอ้
ให้ทนวนอุ้มเลย
อืมให้ทะโดดอุ้มแน่
เบียร์
นี่
กินเพียง
โอ้
อันนี้
มาส่ง <laughs> เฮ็ดหน้าเหงาอยู่
เปียเห็ดเงาเงาก็ได้ชู
โอ้ ยตื่นยาย ตื่นยายอะเลยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเว้
กว่า
ยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
คันแม่เพื่อนนะคันแม่
เฮ็ดหน้าแหลมอีกได้เอ้ยนี่เขาได้มะม่วงเมื่อนำเนาะทุกคนเลยอันนี้เป็นมะม่วงกระสอเนาะทุกคนเนาะกินกับอ่า กินกับข้าวกินแบบเฮ็ดหยัดบอค่ะเด้นี่
คำว่าอยู่เธออยู่
หยัดบออืมเจะเคยกินบ่
อยู่กับค้างกู
ส้มบ่แม่เจะกินแล้วส้มเอาให้ได้ซะ
โอ้ล่มพูดสองคืนยัง
อืมเอามาปาไว้เนาะดิมันล่นทุกคนพายุกำลังมาป้าลมผู้เอาไปใส่เลย
มันบ่ทันได้ล่มจะเพื่อดอกหากล่มเหมือนนี่แหละ
ผู้
มันสิแจ้งบ่แห้ง
พายุเข้าแล้ว
มันลมผ่านซื่อ
เออ ลมผ่านผู้บางแน่ป้าบักม่วง ม่วงหลายอีดีพี่น้องส้มซะก่อน
ยัน
ส้มซะก่อนอย่างเมื่อย่านสุเพิ่นว่าซั่นเด้อืม <laughs>
ที่โอ้งก็มาหามเข้าที่โอ้งดูอยู่บุญก็ทำเป็นเป็นแบบนี้
เออ
บ่บ่อยู่ในอันนั้นเพียงมันเอียกเอียกจ้ะเอาก่อนเจ้าคือเอียกเอียกใช่ลูก
อืม
เว้าดูลูก
บ่บ่เป็น
เฮ้ยเออเจ๊กับคุณนะนี่
<laughs> สิจามเลย
จะหายโอ้โอ้
โอ้ เออ
ขาวออกขาวออกเลยเนาะ
ขาวออกขาวออก มันเปลี่ยนไปตามบรรยากาศได้สีผิวลูกเฮา
บอกว่า
ตามอากาศ
บอกว่า
ความใหญ่หรือแข็งเนาะ
เจ้าน้อยคือใหญ่ลูก
ไงล่ะบ่ปานนายด่วนตีว่าน้อย
แข้ง
เก่งมันคือน้อยแท้ผู้ใดมันตื่น
ว่าเลือดความละลายเลือดนั่นน่ะความงาม
บอกว่า
ฮะ
เออ
เอาหัวมาทางโน้น
คางสีเยินเยินฉันนะชื่อโอ้
เลือดตัวนี้
โอเค เดี๋ยวเราจะพักคลิปไว้ก่อนเนาะทุกคนแล้วไปเจอกันอยู่อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนหมู่ของแมตตี้เนาะทุกคนเนาะจะไปเยี่ยมยามลูกน้อยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้สามทรายเนาะทุกคนโอ้โหลมพายุมาแล้วพี่น้องพักคลิปไว้ก่อนเนาะผมเว้ยฮอนเฮือนหมู่แล้วนะทุกคนได้ขนมมาฝากลูกลูกชายเอาไปไหนเลยเอากันมาจ้ามาจ้า
แวบแล้วแวบแล้ว
กินยังทางนะกินข้าว จ้าเอ๋มึงลืมเบ่งออกมาคนนึง
นิ่งบ่ออกแล้ว
เอ๊ะทารัดอะไร
ว่าเดี๋ยวจะมาเบรเลย
สามยังผู้ชาย
แม่มึงเรียนผมนะ
ผู้ยิ่งว่ะ
เบิ่งในน้องนี่ลูก
จักเดือนฮะ
สาม
สามหก
อุ้มบ่ได้ดอกอันนี้
อันสั้นอยู่
โคตรโพ
สามยังผู้ชายอยู่
จ้า แม่ล้างแม่แกล้งเขาเนี่ยลูกค่ะ
อ้าว
เดียวแกล้งแล้ว
ใช่มาบีเถอะ
เอ้ยเด้อ
หลายที่หลายเพ
จื้อคนหลังให้ไผอุ้มเลย
เอาขนมเอาชูชิมาให้เห็นแม่มักซื้อ
ขอบใจแม่แม่ย่าง
ใจเด้อ
ใจแม่
มันจื้อแล้ว
ผมอยู่แต่กับพ่อ
ตื่นแล้ว
ฮะ
ได้จะตื่นละ
พวกเดือนนี้
นี่นะ
ของอยู่แต่กับพ่อกับแม่ เป็นพื้น
กันออกมาจากโลกก่อน
สองเก้า
สองโลเก้า
อันนี้ในหัวเป็น
ขาเพิ่นนะ ขาเรียว
หัวงอน
เออมีแบบไม่ได้ลอกเลย
เต็มมืด
ๆโอ้มันยามหนาวมันเกิดอีเนี่ย ลูกเขามันเกิดยามหนาว
ฮอนแต่ก็ว่าลูกกูอีมอ
พดเต็มมืดมือ
ไม่ว่าจะลูกแม่กับหอนกันแพงแม่แม่
เลย
อีนางอีนางปล่อยหมดอื้อใช้พ่อบ่มันนี่ฮะ
อย่าพูดมาเถอะ
พอดีเนาะพอดีลูกชายกมาพอเนาะ
อืม
คนจื้อแล้วคนคนอยู่แต่กับพ่อกับแม่ คนหลาย
แต่พ่อแต่แม่เด้ เออจะอ่อนผมเด้อ
อุ้มบ่ไหวแล้ว
จะวางผมฮะ
จักเดือนนั้น
สามแต่สร้างเองอะลิ
ผมได้คำดำ
เด็กน้อยสามเดือนเถอะ
อืม
อยากเห็นแล้วเนาะ
ดำแบบนี้เลยเนาะ
โอ้แม่
อยากเห็นด้วย
ไม่เป็นนี่ส
เนี่ยนี่มีจอบแต่สีไห่เอ้ย
แต่เก่า
มามาขอโยมมา
เออเอา
แต่เก่าคือบ่ได้ให้ลูก
มาซะลูกยังทำ
นี่
อ่ะ
<laughs>
คนบ่ลืม เขาตื่นมาเห็นแต่หน้าพ่อกับหน้าแม่เฮ้ย อ้าวอีฉันคือหน้าบูดท้าย
นี่นี่อายอาย
เอ้ยหน้าบูดแท้นี่เอ้ปั่นกัน นี่ คือไผ่วะ เอาบอถ่ายหลายนะทุกคนเนาะแต่สร้างแห้งเลยคุณเอาบิดคิงอีก หนูน้อย
เคยอยู่แต่กับพ่อกับแม่
อืม ยูหน่อยยูหน่อย
โอ้แซ่บ
เดี๋ยวพักคลิปไว้ก่อนนะทุกคนเนาะ
เอ้ยกำลังหิวพอดี
อันนี้ก็ผู้อายนี่ยิบกินไอ้
วาซาบิพี่วาซาบิใช่ไหม
จะอยู่ใส่เจลมันเฮ้ยอยู่ถุงบ่รู้อยู่ใส่เฮ้ย
เขาบ่ใส่หรอก
ลืมบ่มันมีน้ำป่านะนะ
นี่รู้ละ
เอาไว้อามีกระเค็งน้อยๆนี่แหละแต่นะฮะ
ตานะ
จ้าเอแม่อยู่พี่ ฮะ
ไวเลยสิ แป๊บเดียวนึง
เป็นเดเซียว ความรู้สึก
จากสลบ
ผ่านมาสาม
กำเลย
กำจริงๆอะ
กำลีรอ
นี่แต่
กำหอนกับหอน
เอามันคือโดดกำกำเลย
ถูกไหม
เอ้ย
โดด
เดิดวันมือเดคนเฮาใครแน่แต่แมนตี้บ่ได้อยู่เนาะแมนตี้อันผ้าเด้เขาบ่ให้อยู่ฮ้อนเด้นี่บอนอันนั้นบอนอยู่กำ <laughs> กำอีหลีและอากาศฮ้อนป่านนี้ ตัวนี้น้ำน้ำอาบบ่มึง
เออน้ำน้ำกิน
เออตัวนี้น้ำอาบตัวนี้น้ำกินเนาะ
ฮอดเลยดิ
มึงอ๋อฮ้อนเด้อเว้ย กินมื้อละจังหม้อเท่า
ฮอดเลย
บ่มึงจังหม้อนี่
หม้อใหญ่
ใครจะกูไม่ได้กินโอ้
หม้อนึงนี่
เออโอ้ยได้อยู่
ได้บ่ บ่ได้เด้อเฮ้ย โอ้ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะตามบ้านเขาก็แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ อยู่กำเขาเอิ้นว่าอยู่กำเนาะทุกคนเนาะกำอีดีเด้อผู้ควันตวดๆอยู่ <laughs> หมอกำอีหลีมันก็มานั่งกูเบิ่งแล้วก็หมอ <laughs> เออนะ อยู่กับย่างเลาะอยู่ <laughs> เออ อยู่กับผู้ทางเลาะว่าซั่น
กลางเว้นกับเขาอยู่ในพื้น
อืมอาเมซอนให้ฟัง <laughs> ตะกี้
อันแล้วเอาลีแล้ว แต่เฮายานนี่แต่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแล้วก็ยานแล้วก็ปลายตีนก็
ยานยานยังแหละ
เอายานหีวิถีเบี้ยว
โอ้ย
บ่เคยได้ลูก
เออ
เตี้ยกับเพื่อนว่าอยากตั้งถุง
เออยันตาสูง
ซ้ำมาปี
อ้าวมันเป็นนักเป็นมันเพิ่นมาจักหลงจักยาตะกี้
อันนี้ได้หมอเนาะ ได้ธรรมชาติตะกี้ค่ะ
อามี อามีพังไหมเท่า
โอ้ยตะกี้
เออ
ยานดีแล้วเนาะ
กำลังยามานั่งให้กูเบิ่งหน่อยดู มานั่งมาสร้างสดน้ำฮ้อนให้กูเบิ่งนี่
<laughs>
สมมุติว่าติมาลองดู ฮะ
แม่นแล้ว
ผู้บ่าวน้อยเฮา
ผู้บ่าว
นี่เอ้ยคือน้อยเนาะ อยู่ไทยก็สิแบบนี้บ่เนาะมีบ่เนาะ บอก
มีภาคอีสาน
อยู่กรุงเทพกับพวกประมาณแบบภาคอีสานเนาะ
มีภาคอีสาน
โอ้
อีสานก็คือกันกับ
อยู่กรุงเทพก็คือสิแบบประมาณนี้
กลางยัง
กันพี่ป๊อบ <laughs> กันพี่
สีนับ
เออ
สีนับตานั่นบ่คู่แล้วมันก็บ่มาไกล
เออเออเออเพิ่นว่าไว้เนาะ
โบราณเพิ่นเว้า
เออผู้เฒ่าเพิ่นตะกี้
มาตั้งขางได้จ้ะ
<laughs> ทางข้างแล้วเข้าทางข้าง
มีรู้แล้ว
อ่า
แมวมันต้องกวบไปเลย
<laughs> กวบคือกลางมุ้งเลยดิ
โปกก็ได้หามยามเฮานอนกลางค่ำกลางคืนนั่นนี่
อืมเดี๋ยวบูฮานเพิ่นก็ไปว่าให้กลางอันนี้เนาะแม่ลูกอ่อนว่าซั่นเด้คนตะกี้เนาะ
อีกสองคืนก็มิดแหละ
เอออีกสองคืนโอนเอาเซียว อีกน้อยหนึง
เดี๋ยวตัวสีดำ
<laughs> กูยอมสิดาได้ท่า คือสิบ่ได้กินง่ายนะเฮ้ย
ว่าตั้งใจว่าสิไปกินก่อนสิแตกว่ะ
เออ กล้วยสิชวน
กูพากระเป๋าไว้พอกินแตกแตกแล้ว
เออ บ่ได้กินหมูกระทะซะ
อีจอยเลย แม่ก็ไปกินนมจอยภายในมาว่าเจ็บท้องละ
เออ
แกมนะสิโอ้
แอบเปาอยู่
เมื่อลูกนอนนอนเด็ก
จะเอ อยู่แต่กระเพาะ
นอนแต่ตะแคง
แต่มันขึ้นที่เป็น
อืม เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ออกมาแต่เฮือนหมู่แล้วฝนสิตกแห้งอะไรแต่ว่า มิดไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนเราอยู่บ้านค่ะทั้งลมทั้งมืดอีหยังโอ้ยคือพายุเข้านี่แหละ น่าจะตกบนอื่นเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับดงเห็นจ้าเพราะว่าเราก็บ่อยากกลับค่ำแล้วกัน ปู่กับย่าอันซีเดินทางไปปักเซมื้ออื่นอีกเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นสิไป อีหยังก็เฮ้ยไปทำ ทำบุญ <laughs> ไปพังธรรมไปวัดธรรมจีอ่ะเอ้ยไปวัด
ปฏิบัติปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมเออ
วัดทับเจียไม่ของเจ้าวะร้อน
<laughs> บอกไปเลยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิไปอุ้ยรถ เพิ่นสิไปอ่าปฏิบัติธรรมเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิได้อยู่เฮือนผู้เหลบัดหลังจากพ่อกับแม่มาเฮาก็ว่ามีแผนอยากสิพากันไปลิ้นปักเซเนาะทุกคนเนาะโอ้ยอามี
วันนะ
อันทุกคนขออนุญาตพักคลิปก่อนเด้อเจอกันอยู่บ้านดงหินเด้อทุกคนเด้อตอนนี้เฮาก็ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อน ตัดภาพมาตอนนี้เฮากะซอดบ้านสวนเนาะทุกคนเนาะมาเวสวนก่อนที่แรกเฮาพ่อว่าให้มาอันเวอัน เมียนโต๊ะ แล้วแล้ว
อืม
เฮาก็บ่ได้เข้าไวเนาะเพราะว่า
เร็วเมื่อกี้นี้บ่
เพราะว่าเดินทางกลางคืน เดินทางกลางคืนบ่อยากเข้าไวเนาะเนี่ย แล้วเมื่อเช้านี้แม่ตีก็ได้อันซักผ้าห่ม เต็ม แล้วแหละผ้าห่มกันแล้วแหละ ผ้าห่มทรงหมอนเนี่ยเรียบร้อยบาน
กลับมาสู่โหมดปกติ
ปกติ
ปกติจกกะปิ
จัดข้าวโหมดปกติอีตะ มีกระลับสุดทางนอนแล้วบ่เนาะ
จกกะปิ
นอนแล้วบ่เด้นอนแล้วบ่เด้
นี่นอนแล้ว
นอนแล้วเด้นี่
น่าเหรอ
มาแล้วเด้นี่
อ่า
อันเน่
อีเฒ่าพ่อเฒ่ากูว่าอมให้อีหล่าแล้ว
เออกูแหละ
ฝนตกแห้งบ่
ฝนตกซะบ่
ตก
อ้าว
ลมสิสิที
อยู่บ้านเขาคือบ่ตกเนาะ
ตก ตกอยู่ว่าพ่อคนนั่น
โอ้ไม่เท่ามึงจังว่าฝนตกขันตกมาตกก่อนนะเดี๋ยวนี้
จะอยู่จะอยู่เฮือนจะบ่ฮู้เรื่องเลย ฝนตกบ่ตก
โอ้ก็ลืม
โอ้ตายแล้ว
ตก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 
ลืมไปซะดิ
ป้ามาเมียในห้องเขาคือเก่าว่าซั่น อากู อ่านก็ว่าเย้ว
โอ้ยพออีหล่าคือว่ารอแท้พออีหล่านี่เออ
ย่องเอาหลานเพิ่น
พออีหล่าคือว่ารอแท้
ยังบ่ได้พับหมอน
ไปส่งแม่ดองหวะ
ต้องได้พับเส้นดิ เอาพับเส้นนี้ห้องเขาจะเป็นห้องเก็บของแต่เบิ่ง
ไปส่งแม่เฒ่าอีหล่าบ่
แม่น
แม่น
อืมเขาก็มา
ไปส่งคุณยายหากระหอดลงมามาแวะนี่เลยป้าผมเขานะ
จะเป็นเที่ยวเนาะโอ้ย
ฮะ เที่ยวขนาด
จะเป็นเที่ยวเนาะจะเป็นเที่ยวเนาะ
ไป
จะเป็นเที่ยวเด้อ
แต่แมนเตีย เออเห็นหน้าเลยนะอันนั้นแหละ
เห็นหน้าไปเฒ่ากะบิ
โยเป็นแนวนี้
ยานเจ้าผมเบิ่งในผมจะพึ่งผมขาวมันจะ <laughs> ยานผมขาวแล้ว อ่ะเท่าแพงเท่าแพงลูก
เออตายแล้ว
เหยียดแห้งเหยียดแห้ง เหยียดแห้ง
ไอ้เท่าแพงก็บ่ได้
ดมก็บ่ได้
อืม
แห้งก็บ่ได้ แม่สินอนไปเลยฮะจะเฮ็ดกินกินข้าวแล้ว
ไปกินข้าวแล้ว
อ้าวโหนอนแล้วนะเด็กกำลังแต่งกินอยู่ฮะ
อืม
เฮ็ดหยังกิน
นะกินข้าว
อ่ะเอาเสียแล้วซะ
แกง
กินข้าวแล้วทุกคนเนาะกินข้าวแรง
เก่า อุ่นแกงเป็ด
กินกินตุ้มต้มเป็ดคือเก่า
ทอดไข่
พอบไดมีไผกินเลย
เขาจะบ่ได้กินจ้ะ
ยังหลายอยู่เออก็กลับลงไปกินอ่ะสิขออันปิดคลิปเลยซะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็บ่มีหยังถ่ายต่อแล้วมันก็ค่ำแล้วเนาะทุกคนเฮาก็บ่ได้ไปใส่อ่ะทุกคนเนาะขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะทุกคนเนาะเบิ่งโฆษณาซอยหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อหัวนะโอเคบ๊ายบาย
อามี่บ๊ายบายด้วยอามี่
อามีบ๊ายบายลูกบ๊ายบายได้ลูกนี่นายเห็นไหมไอ้นี่นายอารมณ์มาจ่อยนอนหากระตื่นรับมาน้ำรถเนาะโอเค